10 โลใช่ไหม10 โลสัก60 ตัว สวัสดีค่ะ พี่อุ้มจากคลังผ้ามือสองค่ะ แวะมารีวิว มันเย็นแล้วเนาะ <laughs> แวะมารีวิวกระสอบผ้า ฝ้ายนะคะ กระสอบผ้าฝ้าย ปนเชิ้ตนะคะ
ถ้าเป็นไอยังเนียนพานิชอะไร
งานญี่ปุ่นนะคะ
เนี่ย เขียนได้นะครับ
มี Uniqlo ไหม งานญี่ปุ่นนะคะ ปนแบรนด์นะคะ ของตั้งก้อนอย่างนี้นะคะ ของตั้งก้อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ พี่อุ้มก็หยิบมาจากข้างบนเหมือนเดิมนะคะ จะให้ดูของเฉยๆนะคะ ให้ดูท่านไหนสนใจรีวิวนะคะ ยังไม่มีใครจองรีวิวเลยนะคะ หมายถึง นะคะ Uniqlo มีนะคะ ปนนะคะ ได้ประมาณ60 ตัวนะคะ ได้ประมาณ60 ตัวอาจจะมากกว่าเนาะ
แล้วก็มีของที่คนที่เขียนว่า
10 กิโลนะคะพี่อุ้มรีวิวให้นะคะ
อย่างที่หนิงที่ว่าเขียนกระสอบรีวิวไว้ให้อยู่เรื่องไม่ทำด้วยเลย
เป็นผ้าฝ้ายนะคะปนเชิ้ตนะคะ
เขียนรีวิวไว้ เขียนชื่อไว้เขียนชื่อกอง
งานเขาเรียกอะไรนะ งานแฟชั่นปนเชิ้ตนะคะ กระสอบงานญี่ปุ่นค่ะ
ก็นี่นะของญี่ปุ่น ของของเกาหลี นี่คนจะปั๊บปั๊บก็หนอ
สวยๆเลยนะคะ แขนสั้นปนแขนยาว มากมายหลากหลายเลยนะคะ หลายรูปแบบนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ กระสอบ รีวิวนะคะ แจ้งพี่อุ้มได้เลยนะคะ 10 กิโล 1,800 เฉลี่ยแล้วประมาณตัวละ20-30 บาท 30 บาทได้นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีปนนะคะ แบรนด์มานะคะ นี่ก็ไซส์ ผ้าบางเบานะคะ ผ้าเนื้อ cotton แหละอะบ้านเราเรียกผ้าฝ้าย แต่ความจริงแล้วจริงๆมัน ความจริงแล้วมันคือ cotton นะคะ แบรนด์เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ออกงานลินินหน่อยนะคะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะคะ เพิ่งมาเห็นเหมือนกันก็เลยอ่ะไหนๆก็เปิดรีวิวขอดูหน่อยสิมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นเชิ้ตปนฝ้าย เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นแฟชั่นปนคอเชิ้ตนะคะเนี่ยมีลูกเล่นอย่างนี้ด้วยนะคะ ผ้าฝ้ายนี่จะค่อนข้างผ้าคอตตอนนี่มันจะค่อนข้างสไตล์กว้างนะคะสไตล์ค่อนข้างที่จะหลากหลายโอ้ยตัวนี้น่ารัก แขนสั้นปนแขนยาวนะคะ กลับด้าน เป็นผ้าฝ้ายคอตตอนนะคะ ผ้าฝ้ายคอตตอน สวยงามนะคะ ผ้าบางๆนะคะผ้าบางๆน้ำหนักไม่หนักมากนะคะน้องต้องสลัดสะบัด อันนี้สียีนนะคะสวยงามถ้ารีดแล้วก็จะดูโตๆขึ้นนะคะ สวยเลยนะคะ ต้นทุนตัวละ30 บาทโดยประมาณ ไซส์2นะคะสวยงาม
อืม
ไปได้อยู่แล้วไปได้เดี๋ยวเขาจะไปรับเองก็ได้ถ้าเขาให้ไปรับเองอะ
ข้าวสีแดงมากเลย
นี่ของ Golden Bear เฮ้ย มันคู่กันไหม เออ เฮ้ย เออเป็นเสื้อนอนเหรออันเนี้ยเออเป็นชุดนอนเฉยเลยเออ <laughs> นะคะ สวยงามเลย สวยค่ะสวยผ้าฝ้ายสวยเลยอ่ะ ผ้าคอตตอน แนวคอเชิ้ตเขาก็สวยนะ นะคะสนใจกระสอบรีวิวบอกพี่อุ้มได้เลยนะคะ ผ้าฝ้ายนี่จะต้อง เขาเรียกอะไรนะ ขยับเขานิดนึงนะคะคลี่คลี่คลี่ให้เห็นชัดๆหน่อยเพราะว่าผ้ามันยับนะคะเราแงะออกมาจากกระสอบอย่างนี้นะคะ แงะมาน้องก็สลัดสะบัดให้สุดฤทธิ์นะคะ อันนี้ผ้าสวยนะคะเราก็เลยให้เอาด้านใน รีวิวซะเลยนะคะ เชิ้ตปนแฟชั่นนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันนะคะอันนี้แบ่งให้นะคะ10 กิโลโอ้ตัวนี้เก๋
ตามมา
นี่มาอย่างนี้คอเป็นอย่างนี้
อันที่กรุณานี่ก็ลูกไม้ชี้ฟ้องอยู่ตรงนี้
10 กิโลนะคะโอ้ตัวนี้สวย กระสอบนี้นะคะท่านไหนสนใจนะคะ กระสอบรีวิวท่านไหนสนใจนะคะทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ10 กิโลนะคะ10 กิโล 1,800 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวสั้นตัวยาวมานะคะ
ครบไหม ยาว
ลายสก๊อตเยอะเหมือนกันนะ
ลูกไม้ทำชงแกนใช่ไหม
อะไรลูกไม้ลูกไม้หมดแล้วเหรอ
ตัดเลยตัดเลย
ต้องตัดอีกเหรอ
นี่แต่ของญี่ปุ่นนะครับ
เหลือแต่ของญี่ปุ่นงั้นก็ตัดเลยช่างมันเถอะอะ บอกรู้งี้ก็ตัดตอนที่น้องเขาอยู่ก็ได้เนาะเอ็นดูเปิ้นตาเปิ้นอุตส่าห์รอเราจะตัด
ลูกไม้ไม่ยากนะ
อ่ะตัดไปเลย
แกนนี่
ตัดเลยเดี๋ยวพี่อุ้มรีวิวเพิ่ม ตัดโกยใส่ถุงอ่ะ เพราะจริงๆเรารีวิวไปละอ่ะ กระสอบนะคะกระสอบเสื้อผ้าฝ้าย นะคะสวยเลยอ่ะผ้าใหม่นะ ผ้าใหม่ขึ้นนะโอ้ตัวนี้ก็สวย
ตรงนี้ตรงนี้ ข้าวอ่อนมาหน่อย
กลับด้านหน่อย <laughs> กลับด้านหน่อยสิคะ ไม่เอาอ่ะน้องบอกไม่เอา <laughs> ขี้เกียจมันขี้เกียจหมดแรง อ๋อแก๊ปอ้าว ไซส์เด็กนิดนึงนะคะสูง120 160ก็ไซส์สาวน้อยบ้านเรานั่นแหละอะ แก๊ปนะคะ ก็สวยนะสวย จริงๆมันจะต้องมีคนแบบติดกระดุมอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้เห็นชัดหน่อยนึงนะคะแต่เราแบบว่าลูกทุ่งกันสุดฤทธิ์นะคะเอามากันอย่างนี้เลย ของตั้งก้อนนะคะเหมือนเดิมน้อง
เพียวฟองหน่อยแค่ เราหรือเพียวฟองเหมือนกันนี่หว่า
โอ้อันนี้คอเหลือง เอาคอเหลืองออกเลยลูกช่างมัน
อยู่ที่นี้
นะคะ สวยงาม โอ้นี่ป้ายยังห้อยงานญี่ปุ่นแท้เลยญี่ปุ่นมาเชีย10 กิโลถึงยังอะพี่การ ไส้กรอกจัมโบ้ กระสอบผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายท่านไหนสนใจนะคะกระสอบรีวิวบอกพี่อุ้มเลยนะคะ
เบามาก
สวยงามเอาไว้เติมร้านนะคะน้องบอกมาเลย <laughs> บอกมาเลยวันนี้พี่อุ้มหมดแรงแล้วอ่ะ กระสอบลูกไม้กระสอบลูกไม้กำลัง จะตัดอีกรอบนึงแล้วนะคะออเดอร์เข้ามาอีกแล้วนะคะ วันนี้กระสอบลูกไม้3กระสอบปังๆค่ะหมดแล้ว หมดแล้วท่านไหนช้านะนี่พี่อุ้มเหลืออีกแค่10กระสอบนะคะ10ไม่ถึงใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาอีก2ใช่ไหมเหลืออีกแค่8กระสอบนะคะกระสอบลูกไม้นะ8ถุงนะคะถุงละ1,800นะ ท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะรีบเลย เอาอันนี้มาสิ อะไรวะ
กิโลกิโล
ระวังเหยียบถุงนะลูกเดี๋ยวลื่นหัวฟาด
1 กิโลอ่ะ
ไปเดินเดินไปก็ได้เดี๋ยวนางวินมันโมโห ไว้พัดลมมันเป่าอ่ะมันทำให้น้ำหนักมันเพิ่ม ไม่ถึง เยอะมากอ่ะเยอะมากนะคะเหลืออีก1 กิโลค่ะ <laughs> เอาวางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อค่ะ น่ารักจังสีสวยๆสีใสมาก
ผมก็ไม่เป็นอาหาร
ยูนิโคมาอีกละ
ไม่ใช่ กุ้งยำใส่
ก็สวยงามนะ สวยงาม ผ้าดูใหม่นะไม่ได้ไก่กาเลยนะเนี่ยเนาะ ขายไปตั้งหลายรอบแล้วอะก็ว่าลูกค้าชอบจัง
ก็ใช้แล้วก็เพิ่มอะไรนั่นไปมันก็นี่มัน
คือลูกไม้เกาหลีนะ
อันนี้อะไร
อืม
แม่นก็มือกันไม่ยัง
ฮะ
แม่นวะแม่นแม่น
ยังก็
ก็ชื่อสกอตชัยเนี่ย
ใช่ใช่ อ๋อ
เสื้อสก๊อตชาย
แต่เอ๊ะ
เสื้อสก๊อตชายแล้วก็ลูกไม้เกาหลีใช่ไหมเจ้าหนึ่งอะ
แต่ที่เราทำไมมันไม่เขียนวะ
แม่นแม่นอะ
แม่น
ยังป้ายแดงเนี่ยแต่ละ
เปลี่ยนมาให้เป็นไงนั้นเนาะ
เนี่ยเนาะ
พี่วินเหรอคะ
เนี่ยเนาะ เนี่ยเนาะ
วุ่นวายมาก อ่ะ
มีกล้อง
สวยนะเนี่ยถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะสวยนะ เนี่ย เปิงอะ กระสอบนี้นะคะกระสอบนี้10 กิโลนะคะ10 กิโล ตามพี่การไป
แทนแทน้
โอ ยังได้อีกนะพี่การ ยังได้อีกนะคะ อีกนิดนึง
เสื้ออะไรเนี่ยหน้ากูเนี่ย เอาแล้วพี่ก็เสื้อลูกไม้ใช่
สัก 2-3 ตัวไหมเพราะว่ามันอันนี้แล้วเนาะ ใส่สบายนะเนี่ยเสื้อลูกไม้เนี่ย อ่ะ เกาหลีสวัสดีค่ะ เปิดแล้วเปิดแล้วพี่วินรอแป๊บนึงนะอ๋อใช่รอไม่ได้โอเค เรียบร้อยนะคะสินค้าตั้งก้อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวพี่อุ้มจะแบ่งให้10 กิโลนะคะ10 กิโล 1,800 บาทนะคะได้ประมาณ 60-70 ตัวนะคะน้องๆท่านไหนสนใจลองดูเลยนะคะแนวก็จะประมาณนี้นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ